โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสร้างไฟล์นะครับ ที่มันรวมระหว่างการป้อนค่าตัวแปร แล้วก็ฟังก์ชันให้มันทำงานร่วมกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็คือสร้างไฟล์นะครับ new file ไปไวหน่อยนะครับ แล้วก็ Python แล้วก็เซฟให้เป็น ผมจะเซฟให้เป็น input สาม นะครับ แล้วก็กดเซฟไป อ่ะ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกที Hello my friend โอเค แล้วก็ user plus wd แล้วก็ประกาศฟังก์ชัน username แล้วก็มา return return เป็น input นะครับ ที่เราได้ศึกษาไปแล้ว username โอเค อย่าลืมนะครับ ต้องให้มันติดบรรทัดนี้นะครับ เดี๋ยวมันโปรแกรมจะสับสน password ผมก็ return เป็น input เหมือนกัน โอเค ต่อมาผมก็จะสร้าง use เท่ากับ username ตรงนี้ pass เท่ากับ password ตรงส่วนนี้ แล้วผมก็จะ print ค่าออกมา ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ไม่ทันก็สามารถกด pause ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาพิมพ์ตามผมทีหลัง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอยู่ว่ามันคืออะไรคืออะไร โอเคครับ โอเค โค้ดน่าจะเสร็จแล้วนะ โอเคเลย อย่างแรกเลยคือ ส่วนขั้นตอนโปรแกรมจะทำงานตั้งแต่ด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับ อย่างแรกเลยมันเจอคำสั่ง print hello my friend มันก็จะแสดงค่าออกมานะครับ เป็น print hello my friend ต่อมาตรงนี้ก็คือการประกาศตัวแปรนะครับ โดยที่ตัวแปรนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ ตัวแปรนี้ยังไม่มีชื่อ ยังเป็นช่องว่างอยู่ไม่มีชื่อกับ pass wd ยังไม่มีชื่อนะครับ ต่อมาคือฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้โปรแกรมจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เห็นการเรียกใช้ ตรงนี้ก็ฟังก์ชันนี้ก็จะข้ามไปก่อน อ่าพอมาถึงตรงนี้ user ตรงนี้ของเรา ตัวแปรตรงนี้ของเรา จากที่ไม่มีชื่อนะครับ มันจะมาเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ เรียกใช้ฟังก์ชัน usename ก็คือเมื่อไหร่ที่โปรแกรมเห็นฟังก์ชันนี้ เมื่อไหร่ที่โปรแกรมเห็นการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ มันก็จะมาตรงนี้เลยครับ ข้ามมาตรงนี้เรียกใช้ฟังก์ชัน return ก็คือคืนค่ากลับไป คืนค่าอะไรกลับไป ก็คือคืนค่า input username กลับไป ก็คือการป้อนค่าที่เราที่ผมสอนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ป้อนค่า username เราเข้าไป ต่อมาโปรแกรมก็จะมาบรรทัดนี้ครับ pass wd ให้มันเท่ากับ password ก็คือเหมือนเดิมเลย ก็ให้ป้อนค่า password ลงไป ส่วนขั้นตอนนี้ตรงนี้ก็คือการ enter นะครับ การเว้นบรรทัดนั่นเอง เดี๋ยวเราดูโปรแกรมทำงานนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ print username ให้มัน มีค่าเท่ากับ username ตรงนี้ username ตรงนี้ แล้วก็ password ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะกด Ctrl S save แล้วก็มารันให้เพื่อนๆดูนะครับ input สาม py enter นะครับ อย่างแรกเลยเห็นเปล่า hello my friend ต่อไปผมจะพิมพ์ username root โอเค แล้วก็ password ก็ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามันทำงานยังไง password ของผมตรงนี้ ผมจะกด enter นะครับ โอเค โปรแกรมก็จะเว้นบรรทัดตรงนี้ก็คือคำสั่งตรงนี้คำสั่งเว้นบรรทัด แล้วก็มี print username เป็น use ตรงนี้ print password password ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปลองเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกก็สามารถใช้ได้นะ อ่า เครื่องหมายบวกก็สามารถใช้ได้ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก หรือเครื่องหมายแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ลองรันดู hello friend root อ่า ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาสอนพื้นฐานการเขียนสคริปต์เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นี่เอง หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้อะไรไม่มาก ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง channel ของผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ